1 บัตรต่อ1ท่านนะครับขยับกันมาเรื่อยๆนะครับ สายสิญจน์และทั้งรูปเหมือนนะครับผ่านพิธีมาเมื่อวันที่ 11 นะครับวันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับที่ประชาชนศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อสง่าของเรามากัน ครับขยับกันมา
วันเกิดหลวงพ่อสง่านะครับวันนี้
ครับขยับกันมา ครับวันนี้นะครับท่านตั้งจิตตั้งใจเลยนะครับวันนี้วันคล้ายวันเกิดของท่านท่านมอบของดีให้กับพวกเรา ครับ แต่เป็นนะก็เป็นสายสิญจน์ ปลุกเสกเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2566 นะครับภายในพระอุโบสถของพวกเราครับรับกันไปไม่มีบัตรจะได้ของดีไหมครับได้ครับได้แน่นอนครับของดี นะครับของดีต้องเก็บรักษานะครับ มาถึงวัดแล้วนะครับได้รับของดีจากพระเดชพระคุณเจ้าคุณพ่อสง่าของเขารุ่นแรก11ของเขารุ่นแรกวันนี้ของเราวันที่ 14ไม่มีจำหน่ายและเราก็อย่าไปจำหน่ายนะ <laughs> ไม่ใช่บอกว่าไม่มีจำหน่ายเดียวนะครับเอาติดตัวเข้าไปเลี่ยมกรอบนะครับแขวนใส่สร้อยนะครับเคารพบูชานะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างก่อนนะครับ อย่าสับสนนะครับขออนุญาตดูบัตรก่อน นะสนเอ๊ะทำไมท่านไม่มีบัตรได้ครับได้ของดีได้ของดีแน่นอนครับ ครับ ไม่ต้องนั่งนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับข้างหลังชะเง้อชะเง้อมีครับของแจกมียังเพียงพอแต่ล็อตแรกนะครับที่แจกเป็นของนะครับ อาหารแห้งนะครับข้าวสารอาหารแห้งนี้ทุกคน